Guten Tag สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ Deutsch lernen für den Alltag การพูดภาษาเยอรมันใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อเรื่อง Einen Ausflug machen นะคะ หมายถึงว่าเวลาที่เราไปท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าเราไปเที่ยวเราจะใช้คำว่า einen Ausflug machen แต่ว่าถ้าการเดินทางนะคะ เราจะใช้คำว่า eine Reise machen ในวันนี้นะคะครูจะมาให้ทุกคนได้ชมวิดีโอนะคะ เพราะว่าครูเพิ่งไปเที่ยวมาที่เกาะ One Thousand Island นะคะ หรือในภาษาเยอรมันเรียกว่า Ein Thousand Insel เราใช้คำพูดอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราอยู่ที่เกาะซึ่งมีหลาย ๆ เกาะรวมกันนะคะ ใช้คำว่า Wir sind jetzt bei den eintausend Insel และถ้าเรานะคะอยู่บนเกาะเกาะเดียวนะคะ เราใช้คำว่า Wir sind jetzt auf der Insel นะคะ และเวลาที่ไปท่องเที่ยวคราวนี้นะคะ ครูได้ไป เอ่อนั่งเรือนะคะ ชมทิวทัศน์นะคะ ที่แม่น้ำเซนต์ลอลัง อยู่ในรัฐออนตาริโอ เวลาที่เรานั่งเรือเนี่ยนะคะ เขาจะคิดเป็นชั่วโมง หรือสองชั่วโมงแล้วแต่ประเภทของการจองทัวร์นะคะ ไปท่องเที่ยวด้วยเรือเนี่ย เราใช้คำว่า eine Schiffsrundfahrt machen
สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้ครูมาเที่ยวที่ Thousand Island นะคะ เกาะอยู่ที่แม่น้ำเซนต์ลอแรงนะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ แล้วก็ทุกคนได้มาพักผ่อนกันนะคะ Insel heißt Thousand Island. Das Wetter ist so schön am Samstag im Sommer und wir haben Schiffrundfahrt gemacht.
One of the most famous cottages in the Thousand Islands is on Hay Island, around nine o'clock on our port side. The cottage with the unusual curved roof.